สวัสดีครับ หมอบิ๊ก นายแพทย์อำนาจ รัตนวิภาพงศ์ แพทย์ผู้บริหารดร.บิ๊กคลินิก เท้าความไปเมื่อหลังจากจบแพทย์นะครับ ก็ได้ไปใช้ทุน 1 ปี แต่รู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ชอบมากเท่าที่ควร ก็เลย รู้สึกว่าไม่ใช่ตัวเองละ เลยอาจจะถึงจุดเปลี่ยนจุดนั้นด้วย ก็คือได้ไปทำงานที่คลินิกแห่งหนึ่งก่อน ดูแลเกี่ยวกับความงาม ดูแลผิว ดูแลพวกโบท็อกซ์ฟิลเลอร์พวกนี้ครับผม เริ่มต้นยังไม่ได้ผ่าตัด ก็ทำให้รู้สึกว่า คนไข้ที่เขากลับมาหาเราที่เขามีปัญหา ซึ่งหมอมองว่า โบท็อกซ์หรือฟิลเลอร์มันก็แก้ปัญหาคนไข้ที่เขามีปัญหาจริงๆได้ ทำให้กลับมาหาเราแล้วรู้สึกว่าเขาสวยขึ้น เขาดูแบบ ดูดีขึ้น บางคนมีปัญหาแบบ ตาไม่เท่ากัน หรือว่าหน้าไม่เท่ากัน เราก็ช่วยปรับให้เขาดูดีขึ้น แล้วเรารู้สึกเรา happy จังเลย เรามีความสุขกับการที่เราเห็นเขามีความสุขในวิถีของเขา เราเหมือนกับช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับเขาครับผม ก็เลยสนใจในด้านนี้ ก็เลยศึกษาเรียนรู้ ไปอบรมต่างๆ ทำด้านความงามโบท็อกซ์ฟิลเลอร์มาประมาณ 3 ปี ก็รู้สึกว่าอยากหาอะไรความรู้เพิ่มเติม ก็ได้ไปเรียนเกี่ยวกับการศัลยกรรมความงาม หรือว่าคุณหมอเรียกว่าเป็น aesthetic doctor เนี่ยครับผม ก็ไปเจอมีคุณหมอแนะนำมาว่าที่เกาหลีครับผม ค่อนข้างที่จะนิยมในการผ่าตัดศัลยกรรมความงามกัน ก็เลยไปศึกษาข้อมูล ก็เจอสถาบันหนึ่งที่เรียกว่าเป็น KCCS ครับผม ก็เป็นสถาบันความงามของเกาหลี คุณหมอก็ได้ไปลงเรียนที่นู่นเป็นเวลา 1 ปีครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับดูแลความงามอย่างเดียวเลยโดยตรงครับผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการผ่าตัดทำจมูก ทำตา ทำปาก ดึงหน้า หรือว่าผ่าตัดเต้านมพวกนี้ครับ แล้วก็มีโบท็อกซ์ฟิลเลอร์เพิ่มด้วย ซึ่งคุณหมอมองว่าเกาหลีเขาเป็นผู้นำเกี่ยวกับความงาม คือทุกคนนึกภาพเกาหลีก็จะแบบ ฉันไปทำหน้า ฉันไปอะไรเงี้ยครับ คุณหมอก็เลยเลือกว่าประเทศเกาหลีเนี่ยแหละน่าจะเหมาะกับคุณหมอในการศึกษาต่อด้านเกี่ยวกับความงามครับผม ก็เลยไปเรียนต่อในสถาบัน KCCS 1 ปีที่นู่น ดร.บิ๊กคลินิกเริ่มต้นประมาณ 4 ปีที่แล้ว ปีนี้เข้าสู่ปีที่ 5 จากห้องเล็กๆก็ขยับขยายเป็น 2 ห้องที่เห็นปัจจุบันนี้ เริ่มดูแลเรื่องเกี่ยวกับการเสริมจมูกทำคางโบท็อกฟิลเลอร์มาตั้งแต่เริ่มต้นครับผม คุณหมอก็ มองว่า มันเป็นอะไรที่ยังทำแล้วมีความสุข คนไข้ทำไปแล้ว happy ดูมั่นใจขึ้น ก็เลยยังคิดว่าโอเค way นี้เรายังชอบอยู่ แล้วก็ส่วนพวกเทรนพวกการอัปเดตพวก รูปหน้าหรืออะไรเงี้ยครับคุณหมอก็ยังมีไปอบรมอยู่เรื่อยๆแต่ช่วงนี้มีโควิดก็อาจจะเป็นออนไลน์เอาครับผม รู้สึกก็เอาตรงๆรู้สึกดีใจนะครับผม ว่ามันก็เหมือนเป็นผลงานของเราด้วยนิดนึงที่แบบว่า ทำให้เขามั่นใจในชีวิตขึ้นทำให้เขาใช้ชีวิตได้แบบ happy ก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่เขามีความสุขในชีวิตมากขึ้นในการที่แบบแสดงออกหรือว่าไปใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างเงี้ยครับผม ตอนนี้เราก็ มีสาขาเพิ่ม อยู่ที่กรุงเทพนะครับผมอยู่ที่อโศก ตั้งใจว่า ด้วยความเป็นเอกลักษณ์ของดร.บิ๊กคลินิก การเสริมจมูกหรือการทำเนี่ยครับแต่ละที่ไม่เหมือนกัน คนที่ชอบคุณหมอบิ๊กเนี่ยก็จะเข้าถึงหมอบิ๊กได้ง่ายขึ้นโดยที่คุณหมอไปเปิดที่สาขาอโศก คนจากกรุงเทพหรือว่าคนจาก ทั่วประเทศก็จะสามารถบินมาทำที่กรุงเทพได้ ตั้งใจว่าอยากให้กรุงเทพเป็นศูนย์กลางมากขึ้นครับผมในการมีดร.บิ๊กคลินิกอยู่ เทคโนโลยีนะครับผมเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกัน ในการทำให้ความสะดวกสบายหรือว่าการ ทำให้ลูกค้า ได้ผลลัพธ์ที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องของ ความรู้เลยอันดับแรกหรือว่าเป็นพวกเครื่องมือเลเซอร์พวกนี้คุณหมอก็ต้องอัปเดตตลอดเวลา อย่างล่าสุดเราก็มีเครื่องมือรักษาหลุมสิวที่ นำเข้าจากเกาหลีแต่ผ่านประเทศไทยผ่านอย.นะครับ ก็จะเป็นที่เดียวในโคราชที่ใช้เป็นตัว Air Dissector ครับผม หรืออีกเครื่องหนึ่งที่คุณหมอว่าน่าจะมีที่เดียวในโคราชก็คือจะเป็นตัว Hyperbaric Oxygen Chamber ครับผม หรือที่เราเห็นกันว่าไปนอนอุโมงค์ออกซิเจน ตัวนี้คุณหมอก็นำเข้ามา รู้สึกว่าอยากให้คนโคราชได้ทำอะไรที่กรุงเทพมี ซึ่งที่กรุงเทพจะนิยมกันมากเวลาแบบไปนอน ไอตัว HBO กันทำให้แบบสมองเหมือนได้รับออกซิเจนเต็มที่อย่างเงี้ยครับที่โคราชก็น่าจะมีที่เดียวอยู่ที่เคยได้ยินมา ก็จริงๆทุกคน มีทุกอย่างในตัวเองที่ดีอยู่แล้วนะครับผมเพียงแต่ว่า อาจจะขาดบางอย่างไป หรือยังไม่มั่นใจก็จริงๆเข้ามาพูดคุยกันได้มาปรับกันได้ครับผมบางทีรู้สึกว่าออกกล้องหรือว่าบางทีต้องใช้หน้าหรือว่าหน้าใหญ่ไปหน้าเล็กไปไม่มั่นใจพวกนี้ก็สามารถแก้ไขได้ ไม่อยากให้ไปเครียดหรือว่าไปกังวลจนมากเกินไปเพราะว่าเทคโนโลยีสมัยนี้ดีครับผมคุณหมอก็มีความรู้กันมากขึ้นแล้วก็เก่งขึ้น ครับ